เชา แล้ววิ่งแล้วไปแล้วครับพันเตไอตัวเล็กเด็กชายพันเตพันเอาโลกล็อกเลยเฮ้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 แทงเอาให้แบเบิร์ดแบเบิร์ดส่งให้พันเตยิงเลยลุงยิงเลยลุงยิงยิงลุงยิงเย้ ได้ เอาโลกล็อกเลยเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้แทงเอาให้แบเบิร์ดแบเบิร์ดส่งให้พันเตยิงเลยลุงยิงเลยลุงยิงยิงลุงยิงเย้ ได้ มณฑลมณฑลพาขึ้นมามณฑลแล้วก็ดนทนันดนนี่ ไอ้พันเตพันเตแล้วลาวพันเตพันเตได้ได้ได้ เอาละลาวเอาละลาวเอาละลาวโอ้โหโอ้ นะครับผู้ชิงเตรียมตัวข้างผู้บรรยายครับเราจะปล่อยตัวออกจากสองออกจากสองได้ไหม ออกจากสองได้ไหม ได้ได้ได้ เอานั่นนะอาจารย์ยุ ฮะ เออ อีหลัก เออไม่หมูทีแล้ว เออพันเต เออ ไม่หมูทีแล้ว เออพันเต